ชุดถ่ายโปสเตอร์ของลิซ่า blackpink นะคะ ธรรมดาที่ไหน แต่เอว่ามาว่าชุดนี้เนี่ยมันคุ้นๆนะคะ คือเรื่องของเรื่องค่ะ ก็อยากจะเห็นชุดเต็มๆนะคะ ของน้องลิซ่า blackpink ค่ะ คุณอยากจะเห็นไหมคะอ่ะแอดอยากจะเห็นนะ ก็เลยไปสืบเสาะมาค่ะ ซึ่งแน่นอนค่ะ ก็อย่างที่เคยบอกไปนะคะว่าชุดของสาวๆ blackpink ค่ะ ก็มาจากร้านของ Fluffy นะคะ แล้วก็เซเลน่าโกเมสค่ะ เป็นคนจัดหามาให้นะคะ ก็ชุดก็ออกมานะ ถ่ายออกมาก็ดูเป๊ะปังนะคะ สวยดีค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ แอดว่าชุดนี้มันคุ้นๆค่ะ มันเป็นชุดแดงแรงฤทธิ์นะคะ คล้ายๆกับชุดสีที่เคยใส่นะคะ ในรายการอินกิกาโยนะคะ คุณว่ามาโอ้มันคล้ายกันนะ แต่ว่ามันไม่ใช่ชุดเดียวกันนะคะ ซึ่งชุดที่ทางเซเลน่าให้มานะคะ ก็ตัวบนเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะคะ แต่ก็โชคดีค่ะที่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เพราะว่าถ้าใส่แบบนี้เนี่ยบลิงนะคะ ก็อาจจะเครียดได้ค่ะ ก็ทางสไตลิสต์นะคะ เปลี่ยนมาเป็นเกาะอกสีแดงแทนนะคะ แล้วก็มีการ create เพิ่มนะคะ โดยให้ใส่เสื้อนะคะ แขนยาวเนาะอีกข้างหนึ่งนะคะ โดยการใส่แบบครึ่งหนึ่งด้วยนะคะ ก็เป็นการ safe safe นะคะ เพื่อที่จะแบบว่าไม่เซ็กซี่มากเกินไปนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะที่สไตลิสต์นะคะคิดให้ด้วยนะคะ ส่วนถัดมาค่ะก็เป็นโปสเตอร์อีกอันหนึ่งนะคะ ซึ่งก็เพิ่งจะถูกเผยแพร่ออกมาวันนี้นะคะ ก็ชุดนี้ค่ะดูเหมือนเบาๆนะคะ แต่จริงๆแล้วราคาก็ไม่เบาเลยนะคะ เพราะว่าอันนี้นะคะที่เหมือนเกาะอก จริงๆก็ไม่ใช่เกาะอกค่ะ แต่มันเป็นเสื้อยืดนะคะ แล้วก็ไม่ใช่เสื้อยืดธรรมดาด้วยค่ะ เพราะว่ามันมาจากแบรนด์ลูกของ Prada นะคะ ชื่อว่า Miu Miu นะ ก็งานนี้ค่ะเป็นแบรนด์ลูกก็จริงนะคะ แต่ว่าเป็นราคาคุณแม่นะคะ เพราะว่าเสื้อยืดตัวเดียวเนี่ยราคาก็สูงถึง สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาทค่ะ โอ้โห ปาดเหงื่อกันเลยทีเดียวนะคะ ก็นั่นเลยค่ะ ก็สมฐานะของ Face of Prada อย่าง Lisa Blackpink นะคะ นอกจากเสื้อยืดแล้วค่ะ ก็มาที่สร้อยคอตัวนี้นะคะ ก็มาจากแบรนด์ของ Bulgari ค่ะ แน่นอนค่ะว่า Lisa Blackpink เป็น Ambassador ให้กับทาง Bulgari นะคะ ก็เลยส่งมาให้ค่ะ เส้นนี้นะคะก็เบาๆเช่นกันค่ะ ล้านสองเท่านั้นเองนะคะ ก็ราวๆประมาณรถยนต์สักคันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เอามาให้ดูนะคะว่าบางทีเรามองไปอาจจะแบบว่า เออ คิดว่า อันนี้น่าจะเป็นเสื้อเต็มตัวอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆก็ไม่ใช่นะ มันเป็นแค่กกเอามาทำแค่เกาะอกนะคะ ตามสไตล์ของ วาย จี นะ มีการตัดต่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะ แอดก็เอามาฝากแล้วกันค่ะ เผื่อใครอยากจะเห็นนะคะ ชุดเต็มๆของลิซ่าค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ก่อนจบคลิปค่ะ ก็อีกเช่นเคยนะคะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์กดแชร์ค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้า